หายกันไป สอง สัปดาห์แฟนสิงห์บลูเป็นยังไงกันบ้างครับ อดเชียร์ทีมรักของตัวเองเนื่องจากเจอโปรแกรม FIFA Day ฮะเป็นโปรแกรมของฟุตบอลทีมชาติ แต่ว่าสัปดาห์นี้ครับ วันเสาร์เชลซีมีโปรแกรมในการลงเล่น Premier League จะบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ก็เตะกันในเวลาตีสองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวในวันนี้เนี่ย ผมปาล์มสามบาทห้าบาท ก็จะมาอัปเดตความพร้อมทั้ง สอง ทีม line up ที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ รวมไปถึงฟันธงลงสกอร์กันเดี๋ยวมาริสกาแถลงข่าวความพร้อมอย่างไรกันบ้างก็เดี๋ยวจะมาสรุปคร่าวๆให้ฟังในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่าง LEO ครับ LEO รวมกันมันส์กว่านะครับ เดี๋ยวในสัปดาห์นี้นะฮะแฟนแมนยูแล้วก็แมนซิตี้เราไปเจอที่ร้านลานลมอุดมสุขนะครับ เป็นการเชียร์บอลแบบ on ground ใครสนใจอยากจะไปร่วมสนุกนะฮะ รายละเอียดเพิ่มเติมไปดูกันได้ที่ LEO Thailand ใครไปถึงก่อนจองโต๊ะก่อนได้เลยนะครับ ส่วนแฟนเชลซีครับไม่ต้องน้อยใจเพราะเดี๋ยวสัปดาห์ต่อไป เกมเชลซีบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราได้เจอกันแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดว่าจัดที่ร้านไหนนะฮะลงทะเบียนอย่างไร เดี๋ยวติดตามได้นะฮะแฟนเชลซีได้ชมกันแน่ในสัปดาห์ต่อไปนะครับอ่ะมาว่าถึงความพร้อมทั้งสองทีมกันหน่อยฮะฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยจริงๆก็ถือว่าปีนี้เนี่ยต้องลุ้นเหมือนกันนะครับ เพราะหลายคนหรือว่าหลายผู้สันทัดกรณีก็มองว่าปีนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยสำหรับเบรนท์ฟอร์ดนะแต่ว่าก็มีโปรแกรมในการที่พวกเขา จริงๆเปิดซีซั่นมาถือว่ายอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับ เพราะว่าคว้าชัยชนะใน เกมกับแอสตันวิลล่านะฮะชนะบอร์นมัธแล้วก็เกมที่แพ้เนี่ยก็คือเกมเยือน แต่เกมเหย้าเนี่ยก็ยังถือว่าไว้ใจได้นะครับยังถือว่าไว้ใจได้นะฮะก็สภาพทีมหน่อยฮะฝั่งของ เบรนท์ฟอร์ดโดยกุนซือคีธแอนดรูเนี่ยมีแค่วิตาลียาเนลคนเดียวครับที่ต้องเช็คฟิตที่เหลือพร้อมลงเล่นหมดเพราะฉะนั้นสิบเอ็ด ตัวจริงของเบรนท์ฟอร์ดจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูเป็นเควินเคเลเฮอร์เหมือนเดิมประตูที่ย้ายมาจากลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่าเขาเสียมาร์คเฟลคเคนไปแล้วเนาะไปอยู่กับเลเวอร์คูเซนเกมรับคีลุอิสพอตเตอร์ เซฟฟานเดนเบิร์กนาธานคอลลินแล้วก็ไมเคิลคายโยเดกลางเนี่ยเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันกับเจฮอยาโบลุกนักเตะดาวรุ่งชาวยูเครนแนวรุกเควินชาเดอร์มิเชลดัมสการ์ดนะฮะดังโกอตาร่านี่ก็ย้ายมาแพงจากบอร์นมัธแล้วก็หน้าเป้าเป็นอีกอร์เทียโกนักเตะอย่างยอนวิซ่าแบรนเอบิโมนะครับคริสเตียนนอร์การ์ดนะครับหรือแม้กระทั่งมาร์คเฟคเคนที่เป็นตัวหลักๆของ อทางเบรนท์ฟอร์ดเมื่อปีที่แล้วไปหมดแล้วครับต้องบอกว่าปีนี้นี่มีเสียวเหมือนกันสำหรับเบรนท์ฟอร์ดนะครับแต่ว่าเวลาเจอเชลซีไม่ง่ายเลยอ่ะเดี๋ยวไปว่ากันถึงเรื่องสถิติในตอนท้ายนะครับส่วนฝั่งของเชลซีเนี่ย อัปเดตแถลงข่าวของ มาริสกาหน่อยนะครับมาริสกาออกมา เปิดเผยบอกว่าเรื่องโคพาเมอร์เนี่ยลงซ้อมกับทีมเมื่อวานเป็นครั้งแรกแต่ยังไม่ได้เต็ม session นะมีโปรแกรมลงซ้อมอีกครั้งหนึ่งในช่วงบ่ายวันนี้เดี๋ยวต้องดูว่าในสภาพพร้อมหรือไม่นะสุดท้ายยังยังต้องเช็คฟิตที่เหลือเนี่ยนะครับเลียมดีแลบเนี่ยอัปเดตคือพัก สิบถึงสิบสอง สัปดาห์นะฮะขณะเดียวกัน ก็พูดถึงริสเจมที่ลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษสองเกมก็เดี๋ยวดูว่าจะสามารถสตาร์ตตัวจริงได้ไหมเพราะว่า ถ้าเล่นให้กับทางเชลซีไม่ได้ก็น่าจะเป็นมาโลกุสโตนะครับที่เหลือเนี่ยจากที่อัปเดตก็คืออ่าเลวายโควิลนะครับเจ็บพักยาวไปแล้วลาเวียก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะกลับมาหลังจากเบรกทีมชาติก็มีภาพลงซ้อมรวมไปถึงโบโนบาเดชิลด้วยผมเชื่อว่าทั้งคู่มีโอกาสจะสตาร์ทเป็นตัวสำรองที่เหลือเนี่ยจากบทสัมภาษณ์นะครับก็เขากังวลถึงนักเตะที่ไปเล่นกับ ทีมในโซนอเมริกาใต้อย่างพวกเอนโซหรือไกเซโดที่อาจจะต้องเจอเรื่องของการเดินทางก็ผมเชื่อว่า เขาคงน่าจะไม่กล้า rotation มากมายเพราะลืมว่าเอซูโก้ก็มีปัญหาการบาดเจ็บลาเวียก็เพิ่งฟิตกลับมาคีแนนดูสรีฮอลก็ไม่ได้อยู่แล้วไปอยู่กับเอเวอร์ตันเพราะฉะนั้นเหมือนไฟบังคับต้องใช้ไกเซโดคู่เอนโซอ่ะมาดูสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดการณ์จากฮูสกอร์ครับประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสแบ็คขวารีสเจมแบ็คซ้ายคูคูเรยาเซนเตอร์ชาโลบากับโทซินนะครับกลางเป็นไกเซโดเอนโซแนวรุกเอสเตวาลพาเมอร์เนโตแล้วก็เจ้าเปโดรนะมีโอกาสจะออกชุดนี้เหมือนกันนะครับในกรณีที่โคพาเมอร์ฟิตแต่ถ้าโคพาเมอร์ไม่ฟิตอาจจะได้เห็นอเลฮันโดกานาโชผมว่ากานาโชลงซ้อมกับเชลซีเต็มที่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าเอสเตวาลอาจจะยืนทางขวาหรือเนโต้ยืนทางขวาและเอสเตวาลยืนตรงกลางโดยที่ซ้ายอาจจะเป็นกานาโชนะครับก็เดี๋ยวรอดูคือใครอยากเห็นกานาโชอ่ะก็ต้องลุ้นว่าโคพาเมอร์ไม่ฟิตแต่ผมเชื่อว่าโคพาเมอร์น่าจะฟิตลงสนามได้ผมว่าคิดว่ามีโอกาสสิบเอ็ดตัวจริงจะออกชุดนี้แต่หลังจากเบรกทีมชาติทีไรต้องระวังนะครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์นักเตะอย่างไกเซโดหรือเอนโซที่บางทีเขามองว่าสภาพร่างกายไม่ฟิตหรือแม้กระทั่งตำแหน่งของรีสเจมอย่างบทสัมภาษณ์ที่เขาบอกว่าใช้อังกฤษใช้รีสเจมทั้งสองเกมผมเชื่อว่ามีโอกาสจะสตาร์ทเป็นมาโลกุสโตเช่นเดียวกันนะครับขณะเดียวกันซ้ายอย่าลืมว่าเรายังมีเจมี่ไบโดกิตเทนด้วยถ้าพาเมอร์ไม่ฟิตไม่กิตเทนก็กานาโชจะได้สตาร์ททางซ้ายรวมไปถึงอีกคนหนึ่งก็คือมาร์กิลครับอย่าลืมว่ามาร์กิลกลับมาแล้วเพราะฉะนั้นขวาจะเป็นเอสเตวาลซ้ายอาจจะเป็นเนโต้ตรงกลางเป็นเจาเปโดและหน้าเป้าอาจจะเป็นมาร์กิลก็ได้ยิ่งกลับมาจากเบรกทีมชาติเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ลืมนะฮะมาร์กิลก็ได้เล่นเหมือนกันนะในเกมกับทีมชาติสเปนชุด ยู ยี่สิบเอ็ด นะแต่ว่า คาดการณ์ผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าตำแหน่งที่จะมีเซอร์ไพรส์คือกุสโต้ครับกุสโต้อาจจะได้สตาร์ทก่อนรีสเจมนะครับสถิติที่น่าสนใจเนี่ย เบรนท์ฟอร์ดเสมอกับเชลซีในบ้าน สาม เกมหลังสุดในทุกรายการ นะครับขณะเดียวกันเชลซีไม่แพ้ สิบเอ็ด จาก สิบสอง เกมหลังสุดใน Premier League ย้อนกลับไปดู head to head หน่อยครับปีที่แล้วเนี่ยเราเสมอกับเบรนท์ฟอร์ด ศูนย์ศูนย์ แต่ที่บ้านเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย เราไม่สามารถบุกชนะได้เลยแถมมีอยู่ช่วงหนึ่งเชลซีเล่นในบ้านแพ้เบรนท์ฟอร์ดด้วยซ้ำคือต้องบอกว่าเชลซีเนี่ยเป็นทีมที่ ค่อนข้างจะแพ้ทางเบรนท์ฟอร์ดแต่แฟนเชลซีครับสบายใจได้อย่างหนึ่งคือปีนี้เบรนท์ฟอร์ดไม่เหมือนเดิมนะฮะการเสียผู้เล่นอย่างวิซ่าเอบิโมเนี่ยมีปัญหาแน่นอนโอเคอาจจะมีเควินชาเดอร์ที่อันตรายแต่ว่าความอันตรายต่างจากสามประสานแนวรุกพวกโทนี่วิซ่าเอบิโมแน่ขณะเดียวกันผมเชื่อว่าการที่เบรนท์ฟอร์ดไม่มีโทมัสแฟรงค์เนี่ย มีปัญหาแน่นอนเพราะโทมัสแฟรงก์ก็ถือว่าเป็นยอดบรมกุลซือเหมือนกันไม่งั้นเขาไม่ไม่สามารถไปคุมท็อตแนมฮอสเปอร์ได้ผมว่าจุดนี้เบรนท์ฟอร์ดอาจจะไม่ได้น่ากลัวเหมือนแต่ก่อนแต่ก็ไม่ใช่เกมง่ายผมมองคล้ายๆกับพอลเมอร์สันครับพอลเมอร์สันบอกว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเป็นทีมที่เล่นด้วยยากแล้วก็เวลาเชลซีเจอทีไรไม่ใช่งานง่ายเพราะฉะนั้นผมว่าเกมนี้แฟนเชลซีอย่าเพิ่งไปหวังว่าจะต้องยิงเบรนท์ฟอร์ดที่ ถล่มทลายคือเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเริ่มซีซั่นมาอาจจะไม่ได้สวยหรูก็จริงแต่พวกเขาก็ชนะวิลล่าในบ้านนะครับพวกเขา บุก ไปแพ้ซันเดอร์แลนด์บุกไปแพ้ฟอเรสต์แต่ในบ้านของพวกเขาเนี่ยพวกเขาเล่นแล้วยังไม่แพ้ใครเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เกมง่ายสำหรับเชลซีจะประมาทไม่ได้ถึงแม้ว่าเบรนท์ฟอร์ดจะขาดตัวผู้เล่นที่เป็น key หลัก หลายๆคนไปเพราะฉะนั้นผมว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่แฟนเชลซีอย่าเพิ่งไปคาดหวังว่าเชลซีจะสามารถชนะเบรนท์ฟอร์ดในสภาพแบบนี้ได้อย่าลืมว่าพอเบรกทีมชาติทีไรเนี่ยบางทีเชลซีก็มีอาการเร่งไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับถามว่าตัวอันตรายของเบรนท์ฟอร์ดคือใครนะครับผมว่าตัวริมเส้นซ้ายขวาก็คือเควินชาเดอร์กับดาโกอัตาราเป็นตัวริมเส้นที่สามารถจี้ใส่ทั้งคูคูเรยาแล้วก็ ขวาริสเจมหรือกุสโตได้คือถ้าเราสตาร์ทด้วยเป็นริสเจมเนี่ยผมว่าเราจะจัดการเควินชาเดอร์ได้แต่ถ้าเป็นมาโลกุสโตเราคงหนักเหมือนกันขณะอีกอร์เตียโก้เนี่ยศูนย์หน้าตัวใหม่เนี่ยเราก็น่าจะคุ้นเคยกับเขาก่อนหน้านี้เนี่ย อีกอร์เตียโก้ก็เคยเล่นใน FIFA Club World Cup มาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นกองหน้าตัวใหม่ที่อาจจะยังไม่ยิงประตูก็จริงแต่มีความอันตรายเรื่องลูกโหม่งลูกกลางอากาศเพราะฉะนั้นเชลซีต้องระวังสำหรับตรงนี้แต่อย่างที่บอกครับมาตรฐานของเบรนท์ฟอร์ด ผมเชื่อว่าเขาจะเล่นเกมรับแล้วรอสวนกลับนะซึ่งเขาจะเล่นเกมรับแล้วถอยรับต่ำทีนี้อยู่ที่เชลซีจะเจาะได้หรือเปล่าซึ่งผมมองว่าเกมแบบนี้จะเข้าทางเปโดเนโตกับเอสเตวาลผมว่าเบรนท์ฟอร์ดไม่ชอบนักเตะประเภทจี๊ดจ๊าดนะฮะพวกมีความสามารถเฉพาะตัวเยอะแล้วอย่างอย่างที่ผมเคยบอกครับเชลซีมีอาวุธในการเข้าทำเยอะนะครับนอกจากเนโต้แล้วยังมีกิตเทนยังมีกานาโชที่ขนาดดีแลบเจ็บไปแล้วเนี่ยยังมีตัวเลือกในเกมรุกค่อนข้างเยอะแยะมากมายและผมเชื่อว่าเจ้าเปโดรที่กำลังฟอร์มโดดเด่นเนี่ยโอ้โหกำลัง peak ขึ้นไปติดทีมชาติบราซิลถึงแม้ว่ากับทีมชาติบราซิลยังเฉยๆนะแต่ ถึงขั้นไปติดธงบราซิลเซเลเซาได้เนี่ยผมว่าเขากำลังมั่นใจเต็มที่เพราะฉะนั้นผมว่าด้วยทางเลือกแนวรุกของเชลซีที่มีค่อนข้างจะเยอะตรงข้ามกับเบรนท์ฟอร์ดที่เสียผู้เล่นตัวหลักๆไปหลายคนพอสมควรผมเลยมองว่าเชลซีจะลำบากในช่วงแรกแต่ด้วยความที่นักเตะมีความสามารถเฉพาะตัวกันดีน่าจะเจาะเบรนท์ฟอร์ดได้ผมว่าจะชนะได้นะแต่อาจจะไม่ได้ง่ายมากผมว่าอาจจะเป็น หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สองศูนย์ แบบ สองศูนย์ ท้ายเกมอ่ะแบบ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ยื้อกันมานานจนเบรนท์ฟอร์ดเปิดเกมแรกสุดท้ายเชลซีจะได้ประตูที่สองนะฮะตัวที่โดดเด่นผมเชื่อว่าถ้าริชเจมส์สตาร์ตตัวจริงผมว่าเชลซีชนะแน่แต่ถ้าเป็นมาโลกุสโตก็อาจจะมีเสียวหน่อยนะครับอ่ะเพื่อนๆมองเกมนี้ยังไงครับเชลซีไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดจะยากเหมือนกับที่เคยเจอมาหรือเปล่าเบรนท์ฟอร์ดในสภาพเปลี่ยนแปลงทีมเยอะเชลซีจะสามารถคว้าสามคะแนนได้ไหมใครจะโดดเด่นในเกมนี้เพื่อนๆลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะส่วนใครอยากจะสนับสนุนช่องสามารถส่งเป็น Super Thanks ในการสนับสนุนช่องก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะก็ขอบคุณทุกท่านมากๆครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันแน่นอนในช่วงพักครึ่งแล้วก็หลังเกมที่เชลซีเยือนเบรนท์ฟอร์ดช่วงนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ